แต่ไสลูก ฮะ มาแต่ไส มาแต่ไสมาแต่ไส ลามาแต่ไสลูก โอ้ยตาย ขับรถมาครับลูกไผเนาะมานั่งอยู่ข้างทางนี่ครับ มีไผอยู่บ่เนาะ มีคนอยู่บ่ อยู่บ่ เด็กน้อยเด็กน้อย มานี่นะ จักแม่น จังไหนครับ เด็กน้อยมันนั่งอยู่นั่นน่ะ ลูกเจ้าบ่ โอ้ยปล่อยมันไว้บ่งไหนเป็นห่วงเป็นใยนะครับเรื่องความปลอดภัย ต่างๆส่วนอ่าคอมเมนต์คนที่บ่เข้าใจอันนั้นผมจะบ่พูดถึงกันแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับก่อนที่ผมจะตัดสินใจลงไปเฮ็ดแบบนั้นนะครับผมได้จอดรถอยู่สักพักหนึ่งนะครับแล้วก็คุยกันกับเมียว่าจะเอาจังใด แต่ด้วยเห็นเด็กน้อยครับนั่งไห้ตัวน้อยๆตัวน้อยๆนะไม่ไกลๆคือซ้ำลูกบอลเนี่ย ผมก็เลยประเมินครับว่าจุดๆเนี่ย เป็นจุดที่รถไถเคยมาจอดนอนแล้วก็ ผมก็จอดอยู่สักพักแล้วสำรวจพื้นที่แล้วก็บ่น่าจะมีอีหยังเขาก็เป็นรถผ่านไปผ่านมาได้ปกติ แล้วก็มีรถทีมงานจะตามมาอีกประมาณสามคันนะครับจักสิบนาทีนี่ก็จะตามมาถึง ผมเลยตัดสินใจลงมาครับมาเบิ่งเด็กหน่อยก็นั่งห้องนะลูกไผเนาะมานั่งอยู่ข้างทางนี่ครับ นี่ครับผมลงเขามานี่ ขึ้นน้ำพุอยู่นะครับ นี่ครับเด็กน้อยนั่งอยู่นี่โอ้ผมเห็นมันตื่นเบิดทีแรกว่ามันเป็นคน พ่อแม่ไปใส่เนาะมานั่งอยู่ข้างทางอย่างสี่ครับ เดี๋ยว หายางเบิ่งคนก่อนครับ นี่ก็มีกระท่อมนะครับ ตรงนี้ก็มีกระท่อมคือกัน แต่ว่า เด็กน้อยนี่น้อยแห้งครับก็ยังคุยกันบ่รู้เรื่องหรอกอ๋อมีรถไอติมมาผ่านมาพอดี เดี๋ยวให้ เราเบิ่งซอยครับ เบิ่งที่ล่ะนั่งอยู่ น้อยๆซ้ำนี่เนาะ เอ้าบ่จอดอีก โอ้ยซอยจังไดล่ะบัดนี้ คุยกันสิยังบ่รู้เรื่องครับ มาแต่ไสลูก ฮะ มาแต่ไส มาแต่ไสมาแต่ไส ลามาแต่ไสลูก โอ้ยตาย ฮะ นิดหน่อยก็ยังคุยบ่รู้เรื่องครับจะย่างออกมาจังใดนะครับ ก็สิทิ่มลูกไว้อยู่ กระท่อมอยู่เถียงแล้วก็สิ ขึ้นไปเฮ็ดงานหรือจังใดครับ จักสิซอยจังใดแล้วบ่แม่นอยู่ไทยเนาะคันอยู่ไทยมันก็สิพอได้ โทรเอิ้นตำรวจตำรวจอิหยังมา เอาไปไว้ก่อนเนาะ โอ้อันตรายครับพาตกน้ำตกท่าเนี่ย แถวนี้ก็ ห่วยคลองหลายนะครับ มีไผอยู่บ่เนาะ มีคนอยู่บ่ โอ้เราสิหูบ่ล่ะว่าลูกเราออกมาสิ เอ้ย โอ้จะขี่ซอยจังไดครับ มันบ่แม่นหนูบีบแต่หน่อยบีบแต่ บีบแต่ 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 คันอยู่ไทยผมก็ฉีด โทษตำรวจหรือก็อุ้มขึ้นรถไปก่อนจังซี่นะครับ โอ้บ่แม่นพุ่นติพุ่น บ่แม่นลูกเราบ่พุ่น โอ้อันตรายครับ แล่นออกมาพอดีเด้ ตอนรถคันหน้าน่ะนะ ดีตัวรถบ่ต่ำ หมอก็นั่งให้ อืม เด็กหน่อยๆครับมีน้ำมีทามันเนี่ยมองนี่แห้งเป็นห่วยเป็นน้ำนะครับ เสียหลักว่าหันคือมีคนยางมา หายไปไหนแล้ว แม่นผีหลอกข่อยเดียวหัน โอ้ยว่าหลอกกันยามเว้นเถอะเว้ย โอ้ดีเด้โอ้ย ไอ้เจ้ามีลูกสาวอยู่บ่ ฮะ บ่เจ้ามีเด็กน้อยลูกสาวอยู่บ่ เด็กน้อยเด็กน้อย มานี่นะ จักแม่น จังไหนครับ เด็กน้อยมันนั่งอยู่นั่นน่ะ ลูกเจ้าบ่ โอ้ยปล่อยมันไว้บ่งไหน คือได้ยางออกมาไกลแท้เอาไว้อยู่ไส โอ้ยใครตัวบ่ตกน้ำครับ โอ้เสียงแตกคือมวนเถอะวะ นี่ครับเราก็มีเด็กหน่อย อีกคนหนึ่งอยู่โอ้ดังไห้หนูไปเอาน้ำเย็นมา มาให้พี่แกหน่อย เบิ่งครับโอ้ยตะเลียดตน เอาน้ำเย็นมาหน่อย เป๊ปซี่มีไหม ขนมขนม เอออ่ะเดี๋ยวเอาเงินไปกินขนม ย่างมาจังเดียวล่ะลูก
เออ
สวัสดีจ้า
ต่อ
สุดจ้า อ่ะ เอาน้ำให้พี่แกหน่อย
น้ำเหรอ เออเข้าใจได้
ไป โอ้ยแต่เรียตัวนั่งผมมออยู่นี่ครับ
นั่งร้องอยู่
นั่นแหละครับ โอ้ย ตะกี้ผมเรียนลาวผมจะมีขนมติดติดมาในรถตลอดนะครับพวกขนมแบบ เป็นห่อ เขายกแพ็ค ทีละโหลละโหลผมจะมีติดรถมาตลอดตะกี้ ตะกี้ผมจะเรียน งานหลักๆหลวงพระบาง วังเวียง กาสีวังเวียงสินะครับหรือว่าจะเป็น สารวัน สารวันปากเซปากซองเซกองอัตตปือพวกนี้นะครับผมจะเรียนผมจะมีขนมติดรถไปตลอดครับ เวลาเขาเข้าไปเป็นห่วงเป็นใยนะครับเรื่องความปลอดภัย ต่างๆส่วนอ่าคอมเมนต์คนที่บ่เข้าใจอันนั้นผมจะบ่พูดถึงกันแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะบอกให้ฟังนะครับก่อนที่ผมจะตัดสินใจลงไปเหตุแบบนั้นนะครับผมได้จอดรถอยู่สักพักหนึ่งนะครับแล้วก็คุยกันกับเมียว่าจะเอาจังใด แต่ด้วยเห็นเด็กน้อยครับนั่งไห้ตัวน้อยๆตัวน้อยๆนะไม่ไกลๆคือซ้ำลูกบอลเนี่ย ผมก็เลยประเมินครับว่าจุดๆเนี่ย เป็นจุดที่รถไทยเคยมาจอดนอนแล้วก็ ผมก็จอดอยู่สักพักแล้วสำรวจพื้นที่แล้วก็บ่น่าจะมีอีหยังเขาก็เป็นรถผ่านไปผ่านมาได้ปกติ แล้วก็มีรถทีมงานจะตามมาอีกประมาณสามคันนะครับจักสิบนาทีนี่ก็จะตามมาถึง ผมเลยตัดสินใจลงมาครับมาเบิ่งเด็กน้อยก็นั่งห้องนั่งไห้ผมก็บ่ได้แตะตัวเด็กน้อย ก็ได้ได้ยากสำรวจครับเพื่อมีคนแถวนั้นจะได้ถามได้นะครับว่าลูกไผจังเขาก็น่าจะรู้กัน แล้วก็คิดในใจอีกอย่างหนึ่งครับผู้ใดขับรถสวนมารถลาวเขาลงมาก็จะโบกถามบ่มีผู้ใดจอดครับแม้แต่รถไอติมผมว่าสิซื้อก็บ่จอดด้วยกันนะครับ ก็ได้ครับ ผมถึงตั้งหัวข้อคลิปนะครับหรือว่าแคปชั่นของคลิปว่าถ้าเป็นคุณคุณจะเฮ็ดจังใดในเรื่องแบบนี้นะครับแต่ผม ก็ได้ตัดสินใจดีแล้วครับอีกอย่างหนึ่งนะครับผมบ่ได้พึ่งแล่นงานลาวเป็นเที่ยวแรกหรือเดือนแรกนะครับผมแล่นงานลาวมา เป็นสิบปีแล้วผมเพิ่งมาแล่นงานตู้อยู่ประมาณ สองสาม ปีนี่นะครับเดี๋ยวอันนี้ผมจะบ่พูดถึงเดี๋ยวจะมาว่าผมขี้โม้ขี้คุยอันนั้นอีกนั่นแหละครับผมถึงบอกว่าผมก็พอจะรู้ กฎกติกาหรือว่าข้อควรระวังต่างๆแต่ก็ตัดสินใจที่จะลงไปหาน้องเราเพราะว่าการนาเรือตัวนี้เลย บัดนี้ผมจะว่าให้ฟังเรื่องตลก เห็นช็อตหนึ่งบ่ที่ผมแพนมาแล้วเห็นคนยางมาใส่เสื้อสีส้มผมดีใจละมีคนยางมาผมก็ย่างไปเพราะมันเป็นสะพานคิดว่าเขาจะมาย่างข้ามสะพานพอย่างไปปุ๊บ บ่เห็นคนบ่นี่ แล้วทั้งหน้าผมคือเป็นบ้านล่างกระท่อมล่างๆนะครับเป็นเทียงหน้าล่างๆ ผมคิดในใจเอาแล้ว ผีหลอกกูแล้วเล่นยามเว้นเลยติวะผมก็ตกใจพอหันมาปุ๊บเห็น เรายืนอยู่อู้ผมโล่งใจบักคักนะครับบัดนี้หลังจากนั้นก็ตามคลิปเลยครับก็ได้ซอยเหลืออ่าให้ขนมขนมกันไป บัดนี้พอขึ้นรถมามาคุยกับเมียว่าเนี่ยผมก็เล่าให้เมียฟังว่าเออผมไปเจอแบบนั้นแบบนั้นมา แล้วถ้าสมมุติว่า เมียอยู่อ่าผมอีกอย่างนะครับผมบ่ได้ให้เมียลงรถผมคุยกันแล้วนะครับว่าให้อยู่ทั้งรถล็อกรถบ่ต้องลงรถนะครับ เมียก็เปิดกระจกลงมาเบิ่งเด็กหน่อยถ้าณช็อตนั้นที่ผม อ่าเห็นผู้หญิงใส่เสื้อส้มแล้วหายไปหายไปเลยเราโดนผีหลอกแล้วเด็กน้อยที่นั่งอยู่หายไปคือกัน ถือหลอกทั้งผัวทั้งเมียวันนี้แล่นเที่ยวเดียว <laughs> พองานนะครับ ก็เป็นเรื่องตลกตลกกันนะครับที่จริงก็ตามหัวข้อคลิปเลยครับถ้าเป็นเจ้าเจ้าสิเฮ็ดจังใดนะครับในเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ตัดสินใจยากแฮงแต่ก็ ผมก็ มี limit ของผมนะครับถ้าหลังจากนั้นผมย่างอ้อมบริเวณละบ่มีอีหยังผมเฮ็ดได้แค่อย่างเดียวครับคือ เอาน้ำเอาขนม ทิ้งไว้ให้เขาอยู่ตามวิถีตาม อ่าตามวิถีเขาได้แหละ บางคนว่าคือบ่โทรหาผู้นั้นผู้นี้ประเทศลาวนะครับ มันบ่คือประเทศไทยมันได้เฮ็ดบ่ได้คือเจ้าคิดแน่นอน